อ่ารถเครื่องปั่นรถเครื่องปั่นเอาผ้าใบเวทีลง
รำหน้าเวที ไม่ได้ไปรำข้างล่างแล้วรำหน้าเวทีหมดเลย
แล้วก็มัดอยู่ข้างล่างไว้ข้างล่าง แต่อย่างนี้
แล้วมีใครเต้นบ้างล่ะ
อมควันแน่นอน
ก็เต้นก่อนแป๊บเดียว เออ พี่ไอ้ลอตเตอรี่จะเต้นไหมหรือว่าวันนี้ไม่ต้องเต้น
ไม่ต้องหรอกมั้ง
เนาะ
มันแลเฉอะแฉะอ่ะ
แล้วก็ไอ้นี่ด้วยเดี๋ยว
เราก็ทดไว้แค่นี้
ลง มีผ้าใบไหม ผ้าใบก็ได้ไม่มีก็ต้องเอาผ้าใบที่ลงลงฝั่งนี้ แล้วมัด
เดี๋ยวค่อยแต่งก็ได้ลูกแป๊บเดียวนะแม่แต่งให้แป๊บเดียวครับ ฝนตกค่ะ แต่เส้นหน้าวัดที่น้ำเพชรวิ่งมาคือไม่ติดแล้วนะ เส้นเส้นหลักอะค่ะเส้นหน้าวัด ไม่ติดนะวิ่งปกติเลย ไม่ไม่ต้องวันนี้ไม่ต้องเต้นไหมพี่ไอ้ได้ไหมลอตเตอรี่อะ เนาะ
ไปเลยไปเลยพี่บอก
แต่ว่า เฉอะแฉะด้วย ไม่ ลงตัวเลย ไม่ลง
พูดอย่างเดียว เดี๋ยว เอากระเป๋าแดงข้างล่างข้างล่าง
สวัสดีค่ะ ฝากมหกรรมที่ ยี่สิบ ตุลาด้วยนะคะ ที่จะถึงนี้นะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอน ใครที่ไม่สามารถมาชมหน้าเวทีได้นะคะ ที่เซ็นทรัลก็
เดี๋ยว
กลุ่มปิดมีนะคะไปที่โจ๊กเกอร์มิวสิกได้เลยนะคะ
เดี๋ยว ขึ้นหลังคาด้วยนะครับขึ้นหลังคาเลย พนักงานคอนวอยก็เหนื่อยหน่อยโดนฝน แต่เดี๋ยวเอาเข้าไปข้างหลังฝั่งรถเครื่องปั่นลง ลงชายเดียวฝั่งเดียว ให้มันปิดตรงช่วงช่วงเครื่องปั่นหน่อย จริงๆแล้วไม่ต้องบอกนะครับมันต้องปิดอยู่แล้วตรงนี้เปิดฝั่งเดียว ขอบคุณนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับคณะเจ้าภาพ เดี๋ยวเราจะขึ้นเริ่มหัวโรงเริ่มแสดงไม่ต้องกลัวว่าแสดงได้แน่นอนนะครับตอนแรกกำหนดหมายการไว้ให้เริ่มแสดง นะครับสองทุ่มยี่สิบเริ่มโชว์สองทุ่มสิบไปรำแต่ตอนนี้ด้วยสถานการณ์ฝนตกนะครับเวลาก็จะอ่านลูกเลยสักนิดนึงนะครับเดี๋ยว จะเร่งเวลาให้แล้วก็ศิลปินที่รำนะครับศิลปินที่รำถวายมือนะครับรายชื่อมีดังนี้ น้องแชมป์ ดาวร้ายพงษ์พัฒน์ พระเอกอรุณโรจน์ลูกท่าเรือ น้องโบนัส น้องม่อนครูนุ่น น้องเพย่าน้องแนนน้องตองศิลปินคุณภาพทั้งหลายที่จะต้องไปรำถวายมือนะครับนำเรื่องเวทีนะครับฝ่ายชายชุดสีเขียว
เอ้ยม่อน
ฝ่ายชายก็เน้นสีขาว
ม่อนไม่ได้มา
สีขาวนะครับอ่าน้องโบนัสมีสีฟ้าก็ใส่สีฟ้าคนเดียวตรงกลางเลย
ม่อนมาลา มาลาไปซ้อมงานนี่ พี่เบกถามเขาเลยว่าให้ใครรำแทนม่อนถามพี่เขาเลย ใครก็ได้ ผู้ชายกี่คนแล้วอ่ะ ใครก็ได้นั่นแหละ ถามพี่เขาก็ได้เขาเลือกก็ได้
ฟ้าปล่อยอีกอีกหน่อยนึงตรงตรงข้างหลังถึงหลังก็ได้ อ่าตรงนี้จะได้ตรงพ่อแก่ไว้ อ่านิดนึงนิดนึงพอแล้ว อีกหน่อยนึง
ยังลงไปปล่อยค่ะแต่ว่าแสดงได้นะคะตอนนี้กำลังขึ้นหลังคาแล้ว
ค่อยๆปล่อยมา
เราก็เดี๋ยวขึ้นหลังคาแล้วเราก็แสดงได้ปกติ แต่ว่าสงสารแฟนคลับ ตอนนี้ฝนยังลงอยู่นะคะแต่ว่าไม่มีลมมีแต่ฝนก็โอเคไม่มีลมถือว่าใช้ได้ ตอนแรกมันมีลมค่ะก็เลยยังขึ้นหลังคาไม่ได้เพราะว่ามันจะ
เอาไม่เป็นไรตรงนั้นเอาไม้บังได้ ได้เอาโอเคงั้นล็อกเลย ข้างหลังล็อกแค่นี้ ปล่อยปล่อยได้หน่อยป่ะหรือหมดแล้ว
เอฟซีอ่ะ ว่าเดี๋ยวมานะหลบใกล้กับลงศาลา
อ๋อโอเคค่ะใครก็ได้นะพี่
อ่า ตาแล้วก็อยู่อีกข้างหนึ่งครับโอ้เป็นไงครับยอดขุนพล ช่วงนี้ก็ รักษาตัวกันเสร็จแล้วก็ต้องตื่นทุกคนนะครับ คนวอยครับพับหน้า มาก่อนกลับที่หลัง ช่วงนี้โดนฝนเกือบทุกคืนนะครับก็ต้องระมัดระวังกันสภาพอากาศลมก็แรง นะครับถ้าลมแรงๆเราจะขึ้นหลังคาไม่ได้ต้องรอให้ลมนิ่งก่อนเพราะอันตราย
พอดีน้ำเพชรยังไม่ได้เดินไปดูเลยค่ะ แต่ว่ามีค่ะแฟนคลับที่หลบหลบตามศาลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังมีมีมาแล้วค่ะ
ผ้าใบมันจะดึงขาดนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นหลังคาเสร็จแล้วจะเริ่มโหมโรงแล้วก็ เดี๋ยวรำถวายมือได้เวทีครับรำถวายมือเสร็จแล้วก็จะเป็นการโชว์แล้วก็เริ่มแสดงทันทีและเสนอท้องเรื่องที่เจ้าภาพต้องการชมนะครับอีกสักครู่ครับได้ชมผลงานการแสดงอย่างแน่นอน ก็ ศิลปินทั้งหมดเก้าท่านรำถวายมือนะครับน้องแชมป์
ใครสนใจกันแดดเทเลนนะคะไปกดตะกร้าได้เลยนะที่ช่องกันแดดเทเลนช่องบริษัทนะคะ
ดาวร้ายพงษ์พัฒน์ อรุณโลจ น้องโบนัส น้องม่อนที่มาครับเดี๋ยวเอาฝ่ายหญิงแทนไปเลยหนึ่งคนคุณนุ่นน้องเทย่าน้องแนนน้องตองนะครับที่รำถวายมือ
น้ำเพชรใช้ทุกวัน ใช้แทนรองพื้นเลย
แล้วก็เดี๋ยวรำโชว์หน้าเวทีหนึ่งชุดนะครับฝ่ายชายก็เตรียมตัว standby ไว้เลยนะครับ
รวมทุกอย่าง โอเคอยู่ ช่วยกันมารับกูแล้ว